ห้องน้ำสำเร็จรูปไฟเบอร์กลาสขนาดกำลังพอดีครับ เมตร10คูณเมตร20สูง2เมตร60ถังเก็บของเสีย700ลิตรน้ำหนัก150กิโลกรัมวันนี้มาส่งพี่ปัตมพรที่ตากล้องนครปฐมเห็นทางเพจบอกสนใจขอดูรายละเอียดทางข้อความ ชอบใจสีเทาจะเอามาให้คุณพ่อใช้เอารุ่นชักโครกพัดลมดูดอากาศฝักบัวอาบน้ำอุปกรณ์ภายในมีให้อยู่แล้วครับสายฉีดชำระกล่องกระดาษทิชชู่กล่องสบู่ก๊อกน้ำ ช่องระบายอากาศราวแขวนเสื้อพื้นกันลื่น โชคดีวันนี้มีคนช่วยเยอะมือจะเหมือนเบา ข้อดีของห้องน้ำสำเร็จรูปครับประหยัดค่าใช้จ่ายถ้าสร้างเองค่าช่างกับค่าวัสดุก็ปาไปจะ30,000แล้ว ทำเสร็จไม่รู้จะถูกใจหรือเปล่าเคลื่อนย้ายสะดวกใช้ได้ทั้งระบบชั่วคราวและถาวรใช้ชั่วคราวก็ต่อน้ำต่อไฟใช้ได้เลย ใช้ถาวรก็ต่อตรงลงถังบำบัดเหมือนห้องน้ำทั่วไปครับทนทานแข็งแรงใช้งาน 5-10 ปีสบายๆครับทนแดดทนฝนทนความร้อน ลูกค้าสะดวกหรือมีเวลามาดูสินค้าได้ที่โรงงานครับกระทุ่มแบนสมุทรสาครครับ เหมาะกับหน้างานต่างๆครับ โรงเรียนศูนย์ราชการ ค่ายลูกเสือ ร้านอาหารรีสอร์ทร้านกาแฟ ที่กางเต็นท์ หน้างานก่อสร้างโรงงานต่างๆ โครงสร้างทั้งหมดเป็นไฟเบอร์กลาสครับรับประกันคุณภาพ1ปีครับ ใช้งานสะดวกสบายเคลื่อนย้ายสะดวกครับ